แต่ไม่ใช่คนสำคัญที่สุด และฉันพร้อมยอมรับด้วยความมั่นใจ ว่าฉันจะรักเธอ รอดนตรี คันตา สาม สอง หนึ่ง เธอไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่ว่าเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน และเธอเท่านั้นที่ฉันต้องการ อาจจะมีคนที่ดีที่สุด แต่ไม่ใช่คนสำคัญที่สุด และฉันพร้อมยอมรับด้วยความมั่นใจ เธอไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่ว่าเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน และเธอเท่านั้นที่ฉันต้องการ อาจจะมีคนที่ดีที่สุด แต่ไม่ใช่คนสำคัญที่สุด และฉันพร้อมยอมรับด้วยความมั่นใจ ว่าฉันจะรักเธอ เพลงนี้ความหมายดีมาก สู้ๆนะทุกคน จบแล้ว เพลงเธอไม่จำเป็นต้องดีที่สุดนะคะ ของพี่ปูแบล็คเฮดนะคะ ไปเปิดฟังได้เลยนะคะ เธอไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่ว่าเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉัน